วิธีเพิ่มสินค้าใน Facebook Page ด้วยมือถือไปเลยค่ะ ให้มาที่แอปนี้นะคะ Business Suite ตัวนี้จัดการธุรกิจให้เราแบบง่ายที่สุด พอเข้ามาแล้วให้เราเลือกเพจนะคะ ทุกเพจที่เราจัดการมันจะอยู่ในแอปนี้หมดเลย เพราะฉะนั้นเราจะต้องเลือกเพจที่เราจะลงสินค้า อ่า พอมาถึงตรงนี้ให้เลือกขีดสามขีดค่ะ เสร็จแล้วก็คลิกเลือกที่สินค้าค่ะ เพิ่มสินค้า แล้วก็เลือกเพิ่มสินค้าค่ะ เสร็จแล้วก็ไปเลือกรูปภาพ ครูได้ทำไว้แล้วนะคะ เป็นปกคอร์สของครูเอง เป็นคอร์สออนไลน์นะคะ คอร์สร้อยล้านออนไลน์ เสร็จแล้วก็ใส่ชื่อสินค้าเข้าไปค่ะ คำอธิบายเนี่ย เราทำไว้แล้ว เราก็ไปก๊อปมาค่ะ เสร็จแล้วเว็บไซต์ตรงนี้ อย่าปล่อยว่างนะคะ ครูแนะนำให้ไปสร้างสินค้าใน My Shop เสร็จแล้วก็ก๊อปลิงก์ ก๊อปลิงก์สินค้าตรงนั้นใน My Shop นะคะ My Shop ของครูนะคะ ครูก็จะก๊อปลิงก์ไปไว้นะคะ เพราะว่าเวลาที่เขาสนใจซื้อเขาก็สามารถคลิกลิงก์แล้วก็สามารถจ่ายเงินได้เลย ราคาเต็มตอนที่ไม่ได้จัดโปรโมชั่น หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย ขายสินค้าให้ส่วนลด ราคาขาย ห้าพันเก้าร้อย นะคะ มีในสต็อก โอเค แล้วก็กดบันทึกค่ะ แค่นี้เองเพิ่มสินค้าง่ายไหมคะ อย่าลืมไปลองทำนะคะ ชอบความรู้ดีๆ เจ๋งๆ แบบนี้ ติดตามได้ที่ line at at vanda นะคะ
หากสนใจวิธีทำเงินด้วย เฟซบุ๊ค เพจ ตอนนี้ครูมีคอร์สร้อยล้านออนไลน์ สนใจติดต่อทีมงานได้เลยค่ะ